สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้วาสนานำโชคจะพาไปนำเลขแม่ทิมเนาะคะแม่ทิมงวดที่แล้วเพิ่นถูกหลายนะคะ20,000 20,000หรือเท่าใดนี่ค่ะ วาสนาจำบ่ได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะไปไปติดตามเพิ่นเนาะค่ะว่างวดนี้เพิ่นได้เลขตัวใดแน่ เดี๋ยวตอนนี้รอแม่เดือนสกาวอยู่เนาะค่ะเพิ่นกำลังอัดคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะขอฝากช่องวาสนานำโชคนำแน่เด้อค่ะ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวาสนานำโชคแน่เด้อค่ะเด้อ ติชมได้เด้อค่ะ พี่น้อง ดีบ่ดีติชมวาสนาเขามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาค่ะ
ทำงาน
ท่านผู้ชมมื้อนี้วาสนากับมาฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะเฮือนแม่ทิมเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นถืองวดที่แล้วไม่เดือนสกาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทาย FC นะคะ
เอาเพิ่นถือหลายงวดเลยเด้ทากี้กับตะกี้กับทำคลิปเพิ่นนี่ล่ะ
แม่นบ่ค่ะ อ่า
มื้อนี้เพิ่นมาจากกรุงเทพ
ค่ะแม่ทิมนะคะเนาะ
เพิ่นถือเลขงวดที่แล้วนี่
เออนี่แม่เดือน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มากับช่องวาสนานำโชคเนาะแม่ทิมเพิ่นมาจากกรุงเทพใหม่ๆตะกี้ทำคลิปเพิ่นเซียนทิมบ่เขาเอิ้นเซียนทิม
อืม เนาะค่ะเนาะ เซียนทิมเขาเอิ่นเซียนทิมนะคะนี่เด้อ
คือเลขเลขเพิ่นเข้าดีครับท่านผู้ชม
เขาเกือบทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
ดีเทพอากาศอยู่บ้านเพิ่นแล้วนะฮะเนาะ
งวดที่แล้วก็
เดี๋ยวเฮาจะพาเขาไป
เต็มเต็มๆแม่นบ่ค่ะอีแม่
เต็มเต็ม
งวดที่แล้วสิบสี่แม่นบ่ค่ะ
สิบสี่
เขามารับชมแล้ว
สิบสี่เนาะค่ะตัวเดียวเต็มเต็มๆเลยเนาะค่ะงวดที่แล้ว เอางวดนี้ได้ตัวใดคะแม่
งวดนี้แม่ได้ศูนย์บนศูนย์ล่างแม่
งวดนี้บ่ครับ
แม่น
โอ้ได้ศูนย์บนศูนย์ล่าง
เออ
อืมงวด
ฟันดีแล้วบ่คะ
งวดงวดหนึ่งสี่นี่ไหมเพลงในเงินหนึ่งสี่นะคะ
งวดหนึ่งสี่ก็ได้หนึ่งหนึ่งบน
ได้หนึ่งบน
อืม
ข้างบน
งวดนี้ได้ศูนย์
เออ แต่มันไปออกล่าง
โอ้เพิ่นศูนย์มันก็เข่าเด้จุดทูบเฮียนได้ศูนย์แปดศูนย์เก้ามันเข้ากันบ่นั่นแหล้วเปียงเดนคือว่าเลขดับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสูตรอยู่บ่
เออ อืม สูตรนั่นบ่
ค่ะ
สูตรเฮ็ดอยู่ แม่เฮ็ดอยู่
แม่เพิ่นมีสูตรพร้อมเนาะค่ะเนาะ
แมันบอก
อืม
ตะกี้เพิ่นก็ไม่สุนล่ะตะกี้ก็โทรถามเพิ่นอยู่กรุงเทพ
อืม
อ่า
เนาะค่ะเนาะ
อ่า
เพิ่นก็มา
สูตรมัน มันก็มีตัวดับอยู่
ค่ะ
อืม
เอา
นั่นแหละ
ดับตัวใดคะเอาเขียนให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะแม่อ๋อ
เดี๋ยวแม่ไปเอาก่อนแม่จื้อบ่ได้เด้
อ่าให้เพิ่นไปเอาแนวทางมา
อืม
เดี๋ยวรอกันนะท่านผู้ชมในระหว่างที่รอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดือนสกาวแล้วก็ต้อง
ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนเนาะค่ะเนาะ
แป้งไล่ล่าแล้วก็มาดับน้ำบ่
เอามาตามกันต่อเนาะค่ะเนาะ
เอาเลขดับน้ำบ่แม่
เอาอยู่บ่เลขดับ
หอยครับมันบัตรหามันเป็นแนวทางเฮาสิได้คัดเลือกซื้อเดี๋ยวมันดับอยู่อยู่บ่
เอาแล้วค่ะเนาะ อ่า
ดับอยู่
ดับอยู่แน่นอน
อืม
ดับสนิทเลย
อืม
นะครับ
พุ่นมันดับบน ดับสาม ดับแปด ดับเจ็ด ดับเก้า ดับสี่พุ่น
อ่า
ดับบนติ
อืม
แสดงว่าเฮาซื้อบ่ตรงติดแน่นบ่แต่ว่าเสี้ยนชยาให้ดับมานี่
ดับหนึ่ง
สามกับสี่คือกัน
ข้างบนหกกับเก้าดับหลักหน่วย ดับหลักสิบข้างล่างให้ดับหลักหน่วยสามกับสี่ รับตัวใดบัดนี้คุณแม่
บนดับสามดับแปดดับเจ็ดดับเก้าดับสี่พุ่นเก้านี่บ่มาสิบหน่วยบนพุ่นเด้
นั่นคือสั่นกับบ่ยีเพียงเลย
อืม
ดับแล้วก็เอาทำไม
ดับสาม
ซ่าซ่า สาม
แปด
แปด
เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่
อืม
ดับล่างอีกวะ
ดับล่าง
ดับล่าง เอามันก็สีซื้อง่ายขึ้นได้ล่ะ
ห้า
ห้า
สองดับหลักสิบเขาเขียนสองดับหลักสิบไว้ทั้งทึ่ง
สอง
อืม
ดับหลักสิบเนาะ
เออน่ะดับจั่งซั้นก็ได้แปดดับหลักหน่วย มาได้ตั้งที่เป็นหลักสิบแปดถ้าผู้ใดมัก
แปด ดับหน่วย
หกนี่ดับสิบหน่วยเลย
หก
ดับสิบหน่วย
ค่ะ ดับ
อืม
สิบแล้วก็หน่วย
เก้าดับหลักสิบล่าง
เก้าดับสิบ
แต่มาได้ศูนย์เก้านะ
แม่นบ่
เลขล่าง อืม เลขล่างมาได้คือศูนย์เก้า
ตัวเดียว
บ่ตัวเดียวศูนย์มันสิมี
แสดงว่าศูนย์แปดนี่บ่ได้แม่นบ่
ศูนย์แปดนี่ มันดับศูนย์แปดแปดมันดับหลักหน่วยได้ลูกนี่
โอ้ ไปซื้อลอตเตอรี่เมื่อกี้แน่นนั่น
นี่ ต้องเป็นศูนย์เจ็ด
แม่นบ่
อืมศูนย์นี่มาแห้ง
เอาศูนย์เก้าตัวเดียวอะกับศูนย์เจ็ดบ่
แม่ก็ว่าอืม
ที่มันที่มันยังบ่ทันได้มีเนาะ
แม่น
ที่มันยังบ่ทันได้มี
แม่น
บนบัดนี้บน
อืม
เดี๋ยวเรามาเบิ่งบนแต่ว่าอั่นแสดงว่าซื้อผู้ใดซื้อศูนย์แปดนี่ก็สิบ่ได้ตัวซั้น
บ่ได้
ได้ได้แต่แปดศูนย์บ่
แม่นลูก แม่น
ได้แต่แปดศูนย์
แม่น
อืม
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 เลขดับเด้
ได้แต่แปดศูนย์
อืม
ดับหน่วย
ซั้นซั้นเราก็มาใส่แปดศูนย์นำเนาะแม่เนาะ
ได้แต่แปดศูนย์
เพราะว่าที่เราเจาะเบิ่งเน้นๆเนาะค่ะเนาะคือคือบ่บ่ต้องกลับ
อืม อืมเป็นล่างไงบ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ บัดนี้บนนี่ บนนั่นคือแม่เจาะได้บ่ฮู้ว่าสิมักหยังเด้อแม่เจาะได้หกศูนย์ศูนย์หกตัวเดียว บนเน้นเลย ถ้ามักอะ
บนเน้นศูนย์หกหกศูนย์
อืม
หกศูนย์
อืม
ศูนย์หก
อืมศูนย์หกหกศูนย์
เน้นเด้
อืม เน้นเลย
โอ๊ย ก็ศูนย์หกศูนย์เก้าแล้วเนาะเลขมีส่ำนี้เนาะ
แม่เดือนมักตัวใดซั้น
มีส่ำนี้แหล้ว
มักหลักศูนย์แล้วจุดธูปก็ศูนย์หกศูนย์ศูนย์แปด
จดธูปแล้วบ่แม่เดือน
จุดแล้วเลขกันเพิ่นเอาน้ำงั่งเด้
เออ
อ๋อ
เฮ็ดงั่งทำพิธีเอาน้ำงั่งใส่ฟ้าเพิ่นเฮ็ดให้ นี่เนาะข้างล่างนี่มัก ตัวใดก็
ข้างล่างนี่แม่ทิมมักตัวใดคะ
แต่ว่าสิซื้ออยู่เดิคันว่ามันมันมีแผงมาจั่งซี้เนาะเราก็ต้องซื้ออะเนาะ
อืม อืม
อันนี้แผงอันนี้ก็ดับหลักสิบนะฮะ
อืม อืม
ดับหลักหน่วย
อืม
อันนี้คือดับหลักหน่วยนะฮะ อันนี้คือดับสิบหน่วย
สิบหน่วย
อันนี้คือดับสิบ
อันนี้ก็ดับสิบหน่วยเหมือนกันแต่มันแค่เขียนข้างล่าง
เขาเขาตรงๆเลยเห็นบ่
เข้าตรงๆ
แต่ว่าแม่เพิ่นเคยถือกันแบบบ่กลับบ่
ก็เคยถือแบบบ่กลับตัว
แม่นบ่
เออ
อ๋อ ค่ะ
แต่มักเลขศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
แม่นบ่
อืม
นี่มักแม่นบ่
อืม มัก
อืมคันติดศูนย์ติ
ติดศูนย์
ซื้อไว้แล้วบ่แม่ทิม
แม่ที่บ่ทันได้ซื้อว่าสิซื้ออยู่อืมมื้อนี้ก็เพิ่งวันที่แปด
แม่ทิมซื้อไว้แล้ว หาแล้วซื้อแม่นบ่ค่ะ ฝันบ่ค่ะฝันบ่
ฮะ
ฝันบ่งวดนี้
ซื้อ
บ่
ฝันไป
แล้วไป
ทันได้ฝันเดะลูกงวดนี้บ่ทันได้ฝันอืมบ่ทันได้ฝัน
บ่ทันแล้วฝันแม่นบ่ค่ะ
อืมงวดนี้บ่ได้ฝัน
สิบ่ถูกอีกบ่เนาะ
ถูก
เนาะแม่เนาะให้มันถูกแหน่เนาะเลขแต่ว่าเลขแม่นของวันเราไปเนาะ
เลขบ่หลายเนาะ
แม่นอยู่
เลขมันมาศูนย์บนศูนย์ล่างเห็นบ่นี่
อืม เลขบ่หลาย
นี่
เลข
เด้อค่ะท่านผู้ชม
ที่เด่นเลยดินี่หกศูนย์ศูนย์หกนี่
บ่
อืม
เดี๋ยวสิซื้อไว้อยู่ดอก ซื้อบ่ต้องกลับเลย
เด่นเลยดิลูกนี่ อืม
เด่นเด่น
สองตัวนี่เด่นเบิดนี่
แม่นบ่
มันกลับในตัว
อ๋อ
อืม
เด่นเนาะอืมนี่มันจั่งสัตว์แจ๋ว
อืม อืม
เด่นเด่นว่าสิซื้อนำเพิ่นอยู่ดอกหนึ่งคู่หนึ่งหางสองหางสามหางสี่หางหนึ่งเนาะ
แปดศูนย์ข้างล่าง
บ่ต้องกลับ อันนี้บ่ต้องกลับ
อืม
แปดศูนย์บ่ต้องกลับเนาะ
อืม
อืม
ล่างนี่มันบ่แม่โอ้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้โลดแหล้วเนาะ
ล่าง อืม
เดี๋ยวสิไปไล่ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่
ค่ะมาสรุปหวยแม่ทิมเนาะค่ะเนาะหวยเซียนทิมเนาะค่ะ
เพราะว่า
ดับสามแปดเจ็ดเก้าบนเนาะค่ะ
ของบ่มีฮากแต่ความมั่นใจมันก็
ค่ะ
แล้วก็ดับล่างเนาะค่ะเนาะ
มันมันก็ สิเป็นยากมันคือบนคือบนล่างคือล่าง
ห้า ดับหน่วยเนาะค่ะ
เห็นบ่เจ็ดเจ็ดที่เฮาไปวัดอีหยังตอนนั้นน่ะ
สองดับสิบค่ะแปดดับหน่วยค่ะหก
หือไปกับเดียนน่ะเดียนถือขนาด
ดับ สิบกับหน่วย
แม่นบ่
อืมเลขบ่ได้กลับ
เนาะค่ะ
มัน
เลข
โลด
เข้ากับเลข
วิ่งเนาะค่ะ
แม่
เราเลยติติ
เพิ่นบอกว่าเน้นศูนย์ไปเลยเนาะค่ะบนนี่มีเลขแค่สอง
แม่น จื่อบ่ได้บ่ไปวัดอีหยัง
เลขบ่ต้องกลับเลยเนาะ
ตัวเนาะค่ะมีหกศูนย์กับศูนย์หก
อุดรเฮาไปหั่นแหมอืม
ล่างก็มีสองตัวเนาะค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ดนะคะ
ค่ะ
เพิ่นเด่นศูนย์เนาะค่ะเนาะ
แคปหน้าจอไว้สุดท้ายนี้ให้ FC เรา.
ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง